one ลุมพินี รักเอราวัณทดสอบฮอตยอดนำชัยแฟร์เท็กซ์ศึก one ลุมพินี แปดสิบ วันพร้อมเสิร์ฟการแข่งขันสุดตื่นเต้นเร้าใจให้แฟนกีฬาการต่อสู้มากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศได้รับชมอย่างต่อเนื่องโดยสัปดาห์นี้ศึก one ลุมพินี แปดสิบ ได้ประกบนักสู้ฝีมือดีมาประลองยุทธกันแบบสุดพลังถึง สิบสอง คู่ยิงสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที รัก เวอร์ซัส ยอดนำชัย คู่เอกนำรายการรักเอราวัณนักสู้เลือดเดือดวัย ยี่สิบสาม ปีจากปัตตานีขอกลับมากู้ฟอร์มเก่งอีกครั้งหลังสะดุดพ่ายมาในไฟต์ล่าสุดโดยจะต้องประชันฝีมือกับรุ่นน้องฟอร์มฮอตยอดนำชัยแฟร์เท็กซ์กำปั้นดาวรุ่งฝีมือฉกาจวัย ยี่สิบ ปีจากชลบุรีเจ้าของสถิติ ห้า ไฟต์ไร้พ่ายในกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ เพชรน้ำงาม เวอร์ซัส ชาติพยัคฆ์ คู่รองเพชรน้ำงามพีเคแสนชัยมวยบูนอกตำราวัย ยี่สิบเก้า ปีจากอุบลราชธานีลุ้นหยุดฟอร์มโหดของชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนักสู้มัดดุวัย ยี่สิบหก ปีจากสตูลที่ฟอร์มกำลังขึ้นหิ้งกดน็อกคู่ชกในยกแรกมาแล้ว สาม ไฟต์รวดในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะ แคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอ ก้องไกล เวอร์ซัส เดนิส คู่เอกภาคอินเตอร์ ก้องไกลสอสมหมายนักสู้เชิงสูงวัย ยี่สิบห้า ปีจากพิษณุโลกที่พลาดท่าพ่ายแบบไม่ครบยกมาแล้ว สาม ไฟต์รวดพร้อมลุยสุดแรงเกิดแบบไม่มีอะไรจะเสียพบกับแบดบอยเดนิสเดอมิคาปูนักชกมาดแบดวัย ยี่สิบสี่ ปีตัวแทนตุรกี โมร็อกโกที่หวังใช้ไฟต์นี้เรียกฟอร์มเก่งคืนมาให้ได้โดยจะดวลในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะ แคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอ นอกจากนี้แฟนมวยยังจะได้ชมคู่มวยสุดมันน้องแอมแฟร์เทคลุ้นสานต่อสถิติไร้พ่ายไฟที่ หก พบกับชบาแก้วสอแก่นจันชัยรวมถึงการกลับมาของลำน้ำโขง บี เอส มวยไทยมวยลาวขาลุยพบกับอนุรักษ์วันของอม เอ็ม บี เค ที่จะมาเปิดตัวเป็นครั้งแรก โปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึกวันลุมพินี แปดสิบ คู่เอกรักเอราวัณ เวอร์ซัส ยอดนำชัยแฟร์เทคมวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ คู่รองเพชรน้ำงาม พี เค แสนชัย เวอร์ซัส ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอ ยอดดอยแก้วสำริด เวอร์ซัส ตีใหญ่วันของโอม เอ็ม บี เค มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ ลำน้ำโขง บี เอส มวยไทย เวอร์ซัส อนุรักษ์วันของโอม เอ็ม บี เค มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอ เพชรนิลังกร ดรรัตน้ำแข็งไอไซ เวอร์ซัส คมกริตเจพาวเวอร์รูฟภูเก็ต มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอ น้องแอมแฟร์เทค เวอร์ซัส ชบาแก้วสอแก่นจันชัย มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบ ปอ ก้องไกลสอสมหมาย เวอร์ซัส เดนิส เดอมิคาปู มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอ ตุยติดวินไหล เวอร์ซัส มาฟลอนเบกคาโครออฟ มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ อาวัสเบกโคมิซาเอฟ เวอร์ซัส เบกตูเชนิตเบกอูลู เอ็ม เอ็ม เอ แคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอ เอมิลี่ชอง เวอร์ซัส โคโกเซต มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอ ดาวิดคุก versus จังซอนกิว เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นไลท์เวท หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอ โชยะอิชิกุโร versus ฮิริวนิวะ ปล้ำจับล็อกรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทาง watch dot onef dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศ และทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที